สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อของทางร้านนะครับ ทางช่องนะครับ เน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID 0954124443 แล้วก็อีกหนึ่ง LINE ID นะครับ saranrom888 นะครับ ช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นตัวหนังสือไว้ให้จนจบคลิปนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับมีหลักๆช่องผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ อันนี้หลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ช่องผมซื้อมาขายไป ผมซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาขายนะครับ แล้วก็ มีหลายๆท่านสอบถามว่าธนบัตรแล้วแบงค์ล่ะ ซื้อแบบไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ก็คือพอดีจังหวะดีนะครับ วันนี้วันหยุดด้วย เดี๋ยวอัปโหลดคลิปวันนี้เลยนะครับ วันที่ 9 ตุลาคม 2565 นะครับ ผมมาดูธนบัตรนะครับ แล้วก็มีสอบถามกันมาเยอะนะครับ ว่ารับซื้อแบบไหนบ้าง แบบนี้รับซื้อไหมเลขกระจกรับซื้อไหม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพยายามรวบรัด แล้วก็รวมคำตอบมาให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าช่อง Saranrom Coin Channal รับซื้อแบบไหนบ้างนะครับ เอากันง่ายๆเลยนะครับหยิบอะไรได้มาก็ให้ดูเลยนะครับ <coughs> ธนบัตรคือผมขอแจ้งนิดนึงนะครับ เรื่องธนบัตรอ่ะ ผมลูกค้าธนบัตรผมจะมีไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่ผมซื้อส่วนใหญ่นะครับ ผมจะซื้อมาเก็บเองนะครับ ธนบัตรผมจะซื้อมาเก็บเองนะครับ เช่นเลขตองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ สมาชิกส่งมาขายเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ในกลุ่มเลขตองนะครับ แล้วเลขตองซื้อแบบไหนนะครับ เลขตองต้องเป็นตองทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตอง7หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือใบนี้ก็ส่งมาขายเหมือนกันนะครับ อันนี้เลขตองนะครับ เลขตองนี่ซื้อหลักพันนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ แล้วก็ราคาขึ้นอยู่กับ ราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ ผมขออาจจะไม่ระบุราคาชัดเจนนะครับ ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ เพราะผมยังมือใหม่เรื่องธนบัตร แต่คือคลิปนี้มาแนะนำมาบอกว่า แบบไหน ประมาณไหนที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ แบบแรกนะครับเป็นเลขตอง เลขตองขอตองทุกตัวนะครับ นี่นะครับ 7 7 7 7 7 หมดเลยนะครับ ด้านล่างก็ 7 7 7 7 7 หมดเลยนะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่ รุ่นเก่ามีโอกาสเจอตองหมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับ ที่รับซื้อ อยากให้ดูคลิปนี้แล้วแบบ เหมือนกับหลายๆท่านที่ไม่เข้าใจอ่ะ จะได้รู้เลยว่าดูคลิปนี้แล้วรู้เลยนะว่าช่อง Saranrom Coin Channal ซื้อธนบัตรแบบไหนบ้างนะครับ แบบแรกเลยนะครับ ก็คือเลขตอง ตองนี่เป็นตองทุกตัวนะครับ ตอง3ตัวหน้าตอง3ตัวหลังยังไม่ซื้อนะครับ ซื้อตองทุกตัวนะครับ อันนี้คือรายการหลักๆเลยนะครับ ที่ ผมรับซื้อนะครับ เลขตองนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเลขตองนะครับผ่านไปนะครับแล้วก็ดูนี้เลยนะครับธนบัตรตัวอย่าง นะครับธนบัตรตัวอย่างเราสังเกตยังไงนะครับจะมีตัวหนังสือเนี่ยนะครับ ตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับ เคยมีข่าวว่า มีธนบัตรตัวอย่างปลอมด้วยนะครับก็คือลองส่งรูปกันมาดูก่อนนะครับราคารับซื้อเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ เอาให้รู้ก่อนว่าซื้ออะไรบ้างแค่นั้นก่อนนะครับคลิปนี้ให้รู้ว่าช่องนี้รับซื้ออะไรบ้างนะครับแต่อันนี้ก็หลักพันเหมือนกันนะครับตัวอย่างจะมีในธนบัตรทุกรุ่นนะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ รุ่นนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ รุ่นนี้ก็มีตัวอย่างนะครับ นี่นะครับธนบัตรตัวอย่างนะครับ แล้วก็ ข้อสังเกตนะครับ ธนบัตรตัวอย่างจะเป็นเลข0หมดทุกตัวเลยนะครับตัวเลขนะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับแบบที่2แบบที่1เลขตองทุกตัวนะครับแบบที่2ตัวอย่างแล้วก็ มีอีกแบบหนึ่งนะครับดูตัวเลขเหมือนกันนะครับเลขหลักล้าน เลขหลักล้านนี้คือราคาจะไม่สูงเหมือนกับพวกเลขตองแล้วก็ตัวอย่างนะครับ เลขหลักล้านนะครับ เลขหน้าเป็นอะไรก็ได้แต่ตัวหลังต้องเป็นศูนย์หมดเลยอันนี้ก็คือเลขหลักล้านนะครับที่รับซื้อ นะครับ และมีสอบถามกันมาอีกพวกเลขกระจกเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมก็มีเก็บอยู่เยอะนะครับเลขกระจก เลขกระจกผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ของผมก็เลขกระจกนะครับ เนี่ยอันนี้ของผมก็เลขกระจกนะครับอันนี้เลขกระจกนะครับ ยังไม่ได้ซื้อนะครับอันนี้ก็เลขสวยเห็นไหมครับ น่ะ95555นะครับก็มีเก็บอยู่บ้างนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เลขกระจกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เลขกระจกแต่เลขกระจกผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือมาให้ชมกันนะครับอันนี้ก็คือเลขกระจก นะครับนี่อันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอันนี้ผมเก็บแต่ว่ายังไม่ได้รับซื้อนะครับนี่นะครับก็มีหลายเล่มนะครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าแบบไหนที่รับซื้อนะครับเอาหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยนะครับ หลักๆเลย เลขตองทุกตัว ธนบัตรตัวอย่าง นะครับ เลขหลักล้าน นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นธนบัตรในกลุ่ม Bank Error นะครับพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับผมไม่มีตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าลักษณะของแบงค์พิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเพื่อนๆดูตามรูปเลยนะครับลักษณะของแบงค์ พิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเครูปมาแล้ว ดูตามรูปเลยนะครับมีธนบัตรอยู่3ใบที่ผมขึ้นให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปที่เพื่อนผมส่งมาให้ดูนะครับแต่ว่าผมขอซื้อก็ยังไม่ได้ขายนะครับเพื่อนๆสังเกตดูใบกลางนะครับ1 2 3แล้วก็ใบตรงกลางอ่ะเห็นไหมครับลักษณะมันจะไม่ได้ center ไม่สวยงามนะครับอาจจะเป็นตัดเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ เลข20ไทยอ่ะด้านบนอ่ะหายไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างก็หายไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้มีราคานะครับหลายๆช่องก็ทำคลิปรับซื้อซึ่งช่องผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันแต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะครับคลิปนี้มารวมเลยว่าแบบไหนที่รับซื้อบ้างนะครับพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังก็ มันลักษณะมันเหมือนด้านหน้าเลยครับมันไม่สวยงามแต่ก็คือมันเป็นแปลกเป็นแบงค์แปลกนะครับแบบนี้หายากนะครับซื้อหลักพันนะครับถ้าสภาพแบบนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 นะครับถ้าเคลื่อนแบบนี้แล้วก็ สภาพสวยสภาพใหม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างผมมาให้ดูนะครับว่า รับซื้อแบบไหนบ้างนะครับอันนี้พอเข้าใจนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของแบงค์พิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนหรือว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการเรียกที่ถูกต้องคืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบงค์ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคา สังเกตดูนะครับมันแบบนี้เกิดได้ทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นนะครับแบงค์รุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ๆปัจจุบันก็มีผิดพลาดออกมานะครับ ถ้าเจอก็เก็บไว้นะครับ แล้วถ้าส่งมาแล้วราคายังไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับส่งสอบถามหลายๆช่องก็ได้นะครับคลิปนี้ผมมาแจ้งให้รู้ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับราคาอยู่ที่ท่านกำหนดนะครับถ้าเพื่อนๆพอใจก็ค่อยขายถ้ายังไม่พอใจก็ส่งช่องอื่นนะครับอันนี้คือ ง่ายๆเลยนะครับผมแค่มา ทำคลิปให้รู้ว่ารับซื้อแบบไหนนะครับแล้วมาอีก1ใบนะครับเป็นธนบัตร ในกระแสเลยนะครับอ้อผมขอเสริมตัวนี้นิดนึงนะครับ แบงค์ร้อย หลังพระเจ้าตากที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับหลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นยังไงนะครับหลายๆท่านคิดว่าเป็นหมวด S อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมทำคลิป เจาะจงอีกคลิปหนึ่งนะครับให้เข้าใจกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนนะครับเรื่องแบงค์ร้อยพระเจ้าตากเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทราบนะครับว่าที่รับซื้อใบละ 3,000 เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ มาถึงธนบัตรที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับคือธนบัตรในกระแสเลยนะครับที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย เรียกกลับนะครับว่าใครที่เจอธนบัตรผิดพลาดแบบนี้สามารถให้นำไปแลกคืนได้นะครับแต่ว่าคือใครเจอก็คงไม่แลกอย่างแน่นอนนะครับก็เพราะว่ามันมีราคามีร้านใหญ่ประกาศรับซื้อนะครับใบละ500เก่าๆ500ใหม่ๆซื้อ 1,000 นะครับซึ่งวันนี้ผมก็มีตัวอย่างด้วยนะครับผมได้มาแล้วนะครับเป็นธนบัตรที่พิมพ์ผิดพลาดนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้คือของจริงนะครับที่คุณพี่ท่านหนึ่งส่งมาขายผม2ใบนะครับแล้วก็ผมก็แบ่งให้กับ รุ่นใหญ่ในกลุ่มเอาไปศึกษา1ใบนะครับก็คือเอาไปแบ่งกันศึกษานะครับนี่นะครับ ดูตัวเลขด้านนี้ก่อนนะครับ1561นะครับจำแค่4ตัวก่อนนะครับ1561นะครับ1561 1566เห็นไหมครับ อันนี้คือใบตามข่าวเลยนะครับที่แบบว่า พิมพ์เลขบนเลขล่างไม่ตรงกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ถ้าใครมีก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับส่งมาแล้วก็ ผมขอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนใบนี้ที่พี่เขาส่งมาผมก็แจ้งพี่เขาไว้ก่อนแล้วนะครับว่าขอตรวจสอบก่อนนะครับถ้าแท้ผมซื้อแต่ถ้าไม่แท้ ผมส่งกลับนะครับแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นของผมโอเคนะครับน่าจะผ่านให้เพื่อนช่วยดูด้วยนะครับก็ดูกันหลายๆตาโอเคนะครับ ทำไมผมถึงต้องบอกว่าแท้ ซื้อไม่แท้ส่งคืนนะครับเพราะว่ามีการแก้ไขตัวเลขนะครับธนบัตรเนี่ยแก้ไขตัวเลขนะครับ แก้ไขตัวเลขได้นะครับ มิจฉาชีพหรือว่า พวกแบบคนที่รู้เยอะ รู้เยอะแต่ว่าใช้ความรู้ในทางที่ผิดนะครับเขาแก้ไขตัวเลขให้เลขบนกับเลขล่างไม่ตรงกันแล้วไปหลอกขายนะครับในกลุ่มซื้อขายก็มีหลอกขายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาเจาะจงเรื่องธนบัตรใบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีตัวอย่างของการแก้ตัวเลขด้วยนะครับแต่ผมว่าคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอแยกไปอีกหนึ่งคลิปนะครับผมจะทำคลิปธนบัตรเลขไม่ตรงกันแล้วก็จะทำคลิปธนบัตรพระเจ้าตากอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อให้กระชับแล้วก็ให้เข้าใจที่แบบดูแล้วเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเลขไม่ตรงกันชัดเจนนะครับ ตัวนี้ตอนแรกผมไม่มั่นใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวหนังสือตัวนี้มันหนานะครับเลข1เลขเนี้ย หนากว่าเลขตัวนี้นะครับผมก็เลยไม่มั่นใจ ที่ดูรูปที่พี่เขาส่งมานะครับผมก็เลยต้องเอามาตรวจสอบด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เพื่อนช่วยตรวจสอบแล้วก็ใช้เครื่องมือในการตรวจสอบ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ก็ พอเข้าใจนะครับเอาหลักๆเลยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป ธนบัตรที่ทางช่องรับซื้ออยู่ตอนนี้นะครับเอาหลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยก็คือเลขตองทุกตัว นะครับธนบัตรตัวอย่าง เลขหลักล้านแล้วก็ธนบัตรพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูธนบัตรพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนแบบนี้ก็รับซื้อนะครับแล้วก็ธนบัตรในกระแสแบบนี้ก็รับซื้อนะครับ นี่นะครับเลขบนกับเลขล่าง ไม่ตรงกัน ก็รับซื้อนะครับส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงนะครับ ร้านใหญ่รับซื้อตอนนี้ล่าสุดนะครับ เนื่องจากมีการพบเจอกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเคยรับซื้อ 5,000 4,000 3,000 2,000 ตอนนี้รับซื้อสวยๆใบละพันนะครับแล้วก็ถ้ายับยับก็ยังขายได้ใบละ500อยู่นะครับเพราะอะไรถึงราคาร่วงนะครับเพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยออกมายอมรับว่ามีการผลิตผิดพลาดจริงนะครับแล้วถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาแบบนี้ผมว่าไม่ใช่ผิดพลาดน้อยๆนะครับมีจำนวนมากนะครับการอะไรเหรียญหรือธนบัตรอะไรที่มันมีจำนวนมากราคาย่อมลดลงเป็นธรรมดานะครับก็คือแต่ก็คือมันก็ยังมีราคาอยู่นะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับเรื่องธนบัตรตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจนะครับธนบัตรเบื้องต้นที่ทางช่องผมรับซื้อส่วนเรื่องรายละเอียดเจาะลึกลงไปนะครับแบบนี้กับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิป เฉพาะเจาะจงอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็ไม่สับสนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จุดไหนไม่เข้าใจสงสัยสามารถทักไลน์มาสอบถามได้นะครับผมก็มือใหม่ด้านธนบัตรอาจจะพูด วกไปวนมาสักหน่อยแต่ก็คือพยายามคิดสมองพยายามคิดเรียบเรียงคำพูด ให้เข้าใจมากที่สุดนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ